นี่ครับผมเสร็จเรียบร้อยครับไก่ต้มโค้กฉบับของจ่าศักดิ์คักอีหลีครับนี่ ครั้งที่3แล้วที่ทำใครได้กินบ้าง2ครั้ง
ใช่ครับ กินครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใช่ไหมยังนี่ครับกำลังจะกินเบลข้าวใช่ไหม
ยังไม่ได้กินเลยครับครั้งแรก
นี่จ่าขอก่อนนะยักษ์
ครับ
นี่นะ
อันนี้เอาไป
ของแซ่บเดี๋ยวเด้อ
เฮ้ยมีที่วาง
ตูดอยู่ไหนว่าตูด
นี่ครับ
โอ้
ให้จ่าชิมให้ดูก่อนนะ
ชิมเลยครับ
ถ้าเป็นอะไรจ่าก็เป็นก่อน นี่ครับมา โอ้คือเป็นตาแซ่บเลยว่ะ เอาขอช้อนนี่นี่ครับน้ำจิ้ม
อืมโอ้โหเด็ด
สัตว์บับ ทำมันครับ พร้อมยังใจเย็นใจเย็น
เอามา <laughs> เล็งมาแล้ว
ดู เอามา
เฮ้ย เอาฉีกเลยแล้วกัน
โอ้ มือสีเลยสีเลยครับ
โอ้ยเอาขี้หลุดหมดเลยทีนี้เอา
ครับ
กระดูกหลุดจากเนื้อ
เอาถือว่า
เหมือนกัน
<laughs> ไม่เปื่อยมากมือฉีกเลยเนี่ย เงี้ย
อืม
ปกติต้องเปื่อยกว่านี้ครับแต่ว่า น้องบ่ไหวหรอก ใช่ไหม
ใช่ครับ
หิวข้าว
กลิ่นมันยั่วยวนครับ
<laughs> เป็นไงยักษ์
เลยครับ
รอบนี้มากินไก่ว่ะแปลกว่ะ ฮะ
กินหมดแล้วตอนเนี้ย
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ไงฟุก สมอยากปะ
อ่า ผมว่า
นี่ครับน้องที่มันอยาก บอกว่าจ่าครับจ่าทำไป2 ครั้งแล้วผมไม่ได้กินเลยครับร้อนร้อน นี่ครับปีกไก่นะครับนี่ ปีกยั่ว
ยกตอนเนี้ย
สุดยอด เขาก็เสียไปหาหมอหารเลยเป็นมามันจ้า ก็ใครที่ถามหาพลท็อปนะครับ ผมเขากลับบ้านนะครับตอนนี้พลลามาแทน เฮ้ยนั่นไปไหน
บิ๊ก
เนี่ยอีกคนนึงอ่ะ เกาหลีอ่ะ
เพชรนะครับ ไอเพชรเตรียมกับขยาม
อ๋อ เนี่ยครับน้องๆก็ติดภารกิจบางคนนะครับแวะเวียนกันมากิน เป็นไง ข้ามปะ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตามน้ำแล้ว ก็อยู่กินง่ายๆนะครับก็ บางเมนูถูกปากบ้างเมื่อวานก็ได้เรียนรู้ไปแล้วครับผัดเล็บมือนาง นะแซ่บๆ ตาหายดียัง ไปหาหมอนะ
มันเป็นข้อ
ฉีกเลย เดี๋ยวมีสับโป๊ะ <laughs> นี่ครับ อ๋อ ตาขอ นี่เลย เฮ้ย ว่าได้ปะ ฮะ นี่ อย่างนี้เลย เห็นไหมนี่ แบบนี้เลยเนี่ย ยอด กินเยอะนะฟุก
ครับ
สมอยากนะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามของเรานะครับ วันนี้ก็มื้อเที่ยงเราก็อิ่มอร่อย เอาตัก เออ น้ำจิ้มเด็ดว่ะ
น้ำจิ้มเด็ดเลย
นี่ทีเด็ด
กำลังเห็นครับ
แซ่บครับ สดน้ำมันนอนนะ นี่ครับน้ำ ร้อนไหมเนี่ย ท้องแบบว่า อ๋อ โอเคครับ ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวมือกล้องสิบ่ได้กิน มือกล้องขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับผม
เออ โอเคครับ เรียบร้อยครับ บ๊ายบายหน่อย
เม็ดเขากัน